ด้านข้างก็จะมี เขาเรียกว่าอ่างน้ำนะครับ ก็จะมีปลา นกแก้วนะครับ ปลาคาร์ฟสวยงามนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ มีรถนะครับรถข้างหลังเรียกว่ารถอะไรนะครับ นะครับวันนี้ก็ นะครับ มีเมฆนะครับอากาศครึ้มๆ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำกรุงเทพนะครับ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับก็คือ สถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีเขียวนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทางขวามือนะครับก็จะเป็นธกส.นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ นี่นะครับเป็นหอประชุมนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับหอประชุมใหญ่เนาะ บริเวณสระน้ำนะครับ ข้างบนนะครับก็คือเป็นทางรถไฟฟ้าของสายรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ นี่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อุณหภูมิน่าจะประมาณ 28 องศานะครับถึง 30 องศา ที่จะสร้างแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านปิดตัวอยู่หลายร้านนะครับในสถานการณ์โควิด ข้างล่างก็จะค่อนข้างเงียบเหงา นะครับ ตอนนี้ก็ work from home กัน นะครับ คนก็เลยบางตาสักนิดนึง แถวนี้ครับก็มีป้ายแปะว่าจะนำสายไฟลงดินตอนนี้ก็ได้หายไปแล้ว แก๊ปที่แก๊ป เพื่อนๆท่านใดอยากมาครับเปิดตอนเย็นนะครับ ก็มากินกันได้นะครับ อร่อยอร่อยเยอะแยะนะครับ นี่ก็ร้านก็เพิ่งจะออกมา เนาะ แถวนี้ก็จะมีของขายเยอะแยะ นะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรนะสเต็ก นะครับ อะไรโนบิชา นะครับ โอ้มีร้านเยอะแยะมากมายเลย บัวลอยนะครับกอริล่าครับ กอริล่ากริลนะครับร้านนี้ดังนะครับไปถึงต่างประเทศเนาะ โอ้ร้านเยอะมากร้านเยอะมาก นะครับ ร้านคูมะนะครับ นี่เป็นร้านที่ดังในย่านเกษตรเนาะลองมาหาทานกัน ก็เป็นย่านชุมชน นะครับเก่าแก่ของแถวนี้นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ร้าน แซ่บสวีท นะครับ รับคนละครึ่งเลยนะครับ คนละครึ่งม33ได้หมดนะครับ ก็ร้านทั่วไปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ สถานการณ์ช่วงโควิดก็เงียบๆหน่อย เนาะ โอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นก็เยอะนี่ร้านใหม่อีกแล้ว ฮากุยะนะครับร้านฮากุยะ ฮากุยะ โอเค เยอะเหลือเกินโจ๊กบางกอก โหเข้ามาเนี่ยร้านไม่ต่ำกว่าหลายๆร้านเนี่ยเป็น10ร้านเลยนะครับ สเต็กร้านเก่าแก่ในย่านนี้ ก็บรรยากาศก็เงียบ ตอนนี้ไม่ได้ช่วงพักกลางวันนะครับ ถ้าช่วงพักกลางวันก็คงจะคนเยอะกว่านี้ นะครับ ก็เป็นย่านที่เป็นย่านชุมชนเดิม นะครับ ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูในตลาด ของตลาดอมรพันธ์นะครับ ว่ายังมีการขายของกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ลองเข้าซอยไปดูนะครับ โหตอนนี้ ประตูปิดนะครับให้เนื่องจากสถานการณ์โควิด แถวนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากเลย นะ ร้านแพนเค้ก ร้านแพนเค้ก โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับข้างบนก็จะเป็นหอพักนักศึกษาเนาะ ก็มากินได้นะครับ ก็จะเป็นของพวกลูกชิ้นทอด นะครับ กะเพรา10 บาท อ๋อเป็น โตเกียวเนาะ เมนูเยอะมาก เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ครับเตี๋ยวเรือ โอ้บรรยากาศ โควิดก็นั่งรักษาระยะห่าง ร้านป้าเรียมครับขาย เย็นตาโฟข้าวมันไก่ เนาะ นี่เราเดินทะลุไปด้านข้างนะครับในนี้ก็เป็นย่านชุมชนนะครับ ชุมชนเดิมของแยกตลาดอมรพันธ์นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าแก่ นะครับร้านแสงชัยตัวนี้ เป็นร้านดังของย่านเกษตร นะครับโอ้ขายตั้งแต่นานแล้วตัวนี้ เนาะ เราผ่านมาตรงกลาง นะครับของแยกอมรพันธ์ เราก็จะเจอร้านเยอะแยะมากมายนะครับ ขายข้าวแกงเนาะ ร้านสังฆภัณฑ์ ตรงกลางนะครับก็จะมีร้านขายของมาเป็นแบบเหมือนมุมเป็นเวิ้งที่สำหรับขายของเนาะ มีร้านข้าวแกง ร้านน้ำ หอยผัดไทยหอยทอด เนาะโอ้ตอนนี้ก็ปิดกันเยอะนะในย่านนี้ นี่แล้วเรากลับมาที่แยก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะ นี่ก็อยู่กลางตรงแยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับด้านบน นะครับก็จะเป็นจุดตัดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ นี่ก็เดินกลับมาทางแยกอมรพันธ์ ขายน้ำ ขายอุปกรณ์ทำน้ำปั่น มีแก๊ป โปรเจกต์เยอะมากเลยนะครับ ไลน์แมนก็มี นะครับ ผลไม้สดๆ เดินกันยาวๆนะครับ ตอนนี้ ก็ตกบ่ายๆเนาะ ทุเรียน นะครับ โอ้เยอะมากเลยหอม จริงๆทุเรียน ของจิปาถะทั่วไป ช่วงนี้ร้านก็จะปิดนะครับเพราะว่า เนื่องจากลูกค้าเนี่ย ไม่ค่อยมีก็เลยจะปิดโอ้เสียงรถเมล์ดังมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะมี คอนโดนะครับขึ้นนะครับตามแนวรถไฟฟ้า นะครับก็มีคอนโดเนาะ โอ้คอนโดใหญ่มาก ร้านข้าวแกง เซเว่น ฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นย่านที่ตรงกันข้ามนะครับ ก็จะมี ตึกเก่าๆ ทั่วไป เนาะ ถ้ามีร้านปะปนกับร้านสมัยใหม่ นี่ก็จะมีร้านใหม่มาครับ ร้านโพสนะครับแอนดิ้งครับ ตรงกันข้ามตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นสถานีเสนานิคมนะครับ หรือแยกเสนานะครับ เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวจะทำคลิปนะครับ ไปแยกเสนาเนาะ ดูว่าแถวนั้นอ่ะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี ร้านอาหารเยอะนะครับ แถวนี้ ร้านอาหารขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ร้านชีสนะครับ นี่ครับ แยกเกษตร ฟ้าครึ้มๆครับข้างบน ก็เดี๋ยวเราจะจบคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหลังเราจะมาเจาะแถวย่าน เสนานิคม